นะนำการลงทุนบริษัท Ausiris Futures ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ รู้สึกว่าหุ้นนี่ขึ้นมาสดใสเลยทีเดียวเมื่อวานนี้นะคะ ก็เห็นบางช่วงก็ไปยืนอยู่พันสองได้ ตอนนี้ปริ่มๆอยู่ค่ะ มองยังไงต่อคะ
ครับสำหรับราคาทองคำนะฮะขออนุญาตอัปเดตหน่อยนะฮะในเรื่องของ
ค่ะ
ทางฝั่งยุโรปนะฮะกรีซเนี่ยสุดท้ายแล้วนะฮะก็ยังไม่ได้ข้อสรุปอะไรเลยนะฮะสุดท้ายก็ต้องไปคุยกันต่อกันกันวันจันทร์นะครับ
อืม <laughs> ค่ะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจนะฮะถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับค่าเงินยูโรนะครับปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้ดูดีทีเดียวนะครับไปแตะแถวๆ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะฮะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีโดยภาพใหญ่นะฮะของค่าเงินยูโรนะพอข้ามมาฝั่งของสหรัฐอเมริกานะฮะก็ต้องบอกว่าเฟดเนี่ยนะฮะในการประชุมแต่ละครั้งเนี่ยจะชอบเหลือเกินนะขู่ในเรื่องของจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะฮะแต่สุดท้ายนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยถึงแม้ว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ก็ยังคงนโยบายผ่อนคลายทางการเงินต่อไปนะครับสังเกตดูฮะถึงแม้ว่าเฟดจะขู่ในทุกๆรอบนะฮะแต่
ค่ะ
ยู เอส Dollar Index นะครับปรับตัวลดลงมาโดยตลอดนะครับล่าสุดอยู่แถวๆ เก้าสิบสามจุดเก้าเก้า นะสิ่งที่น่าสนใจนะเอามาผสมกันครับ
ค่ะ
ยูโรปรับตัวพุ่งขึ้นนะครับดอลลาร์ปรับตัวลดลงนะครับนั่นหมายความว่าถ้าสิ่งต่างๆแบบนี้ยังคงเหตุการณ์แบบนี้อยู่นะครับเป็นเป็นไปได้คือไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องยากเลยนะฮะที่ราคาทองคำเนี่ยจะเพิ่งเริ่มขึ้นรอบใหม่
แข็ง ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้นะฮะเห็นสปอตอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เก้าสิบเก้า หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครยังไม่มีทองคำนะฮะน่าสนใจนะครับที่จะเข้ามาซื้อนะฮะถ้าจะซื้อทองคำแท่งก็ซื้อได้ลงทุนระยะยาวหรือถ้านักลงทุนเทรดแบบเล่นเก็งกำไรเล่นรอบคุณก็สามารถที่จะมาลองใน Gold Future ได้โดยนะครับวันนี้นะครับเรามีแนวรับนะฮะในกรณีที่ราคาทองคำมีอาการย่อลงมาบ้างแนวรับแถว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับ
ค่ะ
ถ้าเห็นอาการย่อจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อครับ
อ๋อ แปลว่าโอกาสที่มันจะต่ำกว่า หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ที่เราไปเห็นประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนี่ช่วงนี้ค่อนข้างยากใช่ไหมคะ
ค่อนข้างยากครับเพราะถ้าสมมติว่าเรามอนิเตอร์ดูนะฮะใครที่เทรดทองคำเป็นประจำนะฮะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วนะฮะจะสังเกตเห็นว่ามีข่าวลบต่อราคาทองคำเป็นรายวันเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าราคาทองคำลงไหมลงครับไปแตะบริเวณกรอบทางด้านล่าง หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า แต่สุดท้ายมีแรงซื้อกลับมาได้โดยตลอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฐานแถวๆนั้นเนี่ยค่อนข้างแน่นแล้วณตอนนี้เนี่ยฐานของราคาทองคำปรับตัวยกขึ้นมาครับฐานของเขานะฮะล่าสุดนะตรงนี้เนี่ยเรามองอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญ
ค่ะ
ถ้านะครับไม่หลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญมีโอกาสที่จะไปต่อได้ต่อเนื่องเลยครับ
อืม แปลว่าตอนนี้สำหรับคนที่อยากจะเล่นกลางเล่นยาวไม่ต้องรอแล้ว เพราะก่อนนี้หลายๆคนบอกว่าเล่นถือยาวๆทองคำแท่งถือยาวหน่อยรอได้ แต่ตอนนี้ถ้าดูจังหวะแล้วก็ไม่น่ารอน่าจะเก็บไว้บ้างใช่ไหมคะ
เอ่อแนะนำนะฮะเอ่อใครไม่มีของก็ซื้อแต่ถ้าสมมุติว่าใครยังไม่มีของนะฮะเอ่อเอ่อถ้าถ้าใครมีของนะฮะก็คือแนะนำให้โฮไปเลย
ค่ะ ค่ะ โฮไปเลย
โฮไปเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่มีของก็แนะนำค่อยๆทยอยซื้อตรงนี้ได้ครับ
ใช้ทยอยซื้อเอานะคะ สมมติว่าคนที่เล่นสั้นล่ะคะ จะขายที่เท่าไหร่ดี
ครับถ้าประเมินในเป้าหมายในภาพระยะสั้นแบบใกล้ๆจริงๆเลยคือจะมีแนวต้านแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยห้า เหรียญนะฮะแล้วก็หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า
อือหือ
เหรียญนะฮะอาจจะมาเทสแถวนี้ก่อน
ค่ะ แล้วถ้ามันเกิดมีแรงดันขึ้นไปจริงๆ นี่โอกาสที่จะเห็นกรอบสูงมากไหมคะ
เอ่อเราประเมินที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าฝ่าด่านตรงนี้ไปได้เนี่ยนะครับ แล้วก็บวกกับดอลลาร์นะฮะยังร่วงลงต่อเนื่องและยูโรยังปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะฮะมีมีโอกาสพอสมควรเลยนะฮะที่ราคาทองคำจะกลับไปอยู่ในโซนแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญครับ
ค่ะ การเคลื่อนไหวของตัว เอส พี ดี อาร์ หรือตัว Spider Gold เป็นยังไงบ้างคะ
ครับแต่นะฮะสิ่งที่น่าสนใจในส่วนของเอส
อืม
พี ดี อาร์ นะยังทรงๆครับนะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่ในช่วงต้นสัปดาห์สัปดาห์ที่แล้วมีในลักษณะของการขายออกมานะฮะจะสังเกตให้วันสองวันฮะชักเริ่มนิ่งๆนะฮะณตอนนี้เนี่ยอยู่แถวๆเจ็ดร้อยกว่าตันนะฮะที่เขาโฮโพซิชั่นตรงนี้เอาไว้ครับ
อืมค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณจรณเวท ศักดิ์ศรีนะจาก Ausiris Futures นะคะ ก็เหมือนทองคำจะขยับฐานขึ้นมาแล้ว ทิศทางก็ค่อนข้างจะบวกกับทองคำนะคะ ดังนั้นก็แนะนำก็คือแนวรับถ้าเจอที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญ ทยอยรับเข้าไปได้นะคะ ส่วนแนวต้านก็มองไว้ หนึ่งพันสองร้อยห้า เหรียญ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า เหรียญด้วยกัน ล่าสุดวิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญโดยประมาณนี้นะคะ